วัสดีครับ นี่จะมาทำผัดซีอิ๊วไก่ นี่คือเส้น ก็ใส่คะน้า ซีอิ๊วไก่ นี่คือ ซอสผัด จาก เฮียพงศักดิ์ เลาหพันธ์ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบางกอกการ์เด้น สองสาขา เบเทสดาและร็อกวิว รัฐเมริแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกา สนับสนุน ซอสผัดใส่ทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างนำไปผัดอะไรก็อร่อยอร่อยกราบขอบพระคุณ เสี่ยออส ป๋าออส พงศักดิ์ เลาหพันธ์เจ้าของบางกอกการ์เด้น ที่ให้การสนับสนุน และอาหาร ผู้สนับสนุน อาหารเช้า วันนี้ คือคุณพี่จิตราจันแดงและ คุณ พี่แขกจันยา สักกิจ ครับกราบขอบพระคุณ เดี๋ยวเราจะไป สาธิตวิธีการทำ คือ เตรียมของไว้ก่อน ขออนุโมทนาในกองบุญกองกุศลคุณพี่จิตราจันแดง คุณพี่ประภารัตน์จันยาทรัพย์กิจ แล้วก็ ป๋าออสคุณพงศักดิ์เลาหพันธ์ หรือเสี่ยออสเจ้าของร้านบางกอก การ์เด้น ร็อกวิวและบางกอกการ์เด้น เบเทสดา ทั้งสองสาขานะครับที่ให้การสนับสนุน ซอสผัดอร่อยอร่อย สำหรับผัดซีอิ๊ววันนี้ ขออนุโมทนากองบุญกองกุศล ที่เราท่านทั้งหลาย ได้ บริจาค มาเพื่อทนุบำรุง พระคุณเจ้าสนับสนุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ถาวรสืบต่อไปเป็นหลักชัยให้แก่มวลมนุษยชาติ ในช่วง สถานการณ์ ไวรัสโควิดระบาด ไปทั่วในประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ในขณะนี้ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจ ชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป ขอส่งกำลังแรงใจให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe Maha sangob DC USA พากินพาเที่ยว ครับขอบพระคุณทุกๆท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอเทพเจ้าทั้งหลายจงมาอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญของท่านทั้งหลาย ในครั้งนี้ตลอดทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าความเข็ญใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากจนอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะบุญกุศล ขอให้ท่านพ้นความทุกข์ขอให้ตัวท่านทั้งหลายพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจอ่อนอ่อนสำเร็จ บรรลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้ว คือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ขอให้ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขโชคดีมีชัยผ่านพ้นวิกฤต ไวรัสโควิด-19 ไปด้วยกัน ด้วยดีทุกท่านทุกๆคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม